สวัสดีครับผม สวัสดีเราผมเพื่อนและน้องหมีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน Ultraman Fighting Evolution สาม กันต่อนะ เอาล่ะ ในวันนี้นะครับพี่หมีมี request ให้มาเล่นเป็นไคจูในทีวีซีรีส์ของ Ultraman Jack หรือการกลับมาของ Ultraman นะครับผม ซึ่งในรอบนี้ น่าจะใช่ตัวนี้แหละ พี่หมีนึกได้ตัวเดียวจริงๆนะ อ่า วันนี้นะครับผมพี่หมีมี request ให้มาเล่นเป็นน้องทวินเทลที่น่ารักของเรานะอู้แต่พูดถึงทวินเทลทีไรเนี่ยคิดถึงสาวน้อย ทรงผักเปียสองข้างทุกทีเลย <laughs> แต่วันนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม วันนี้เราจะมี request มาเล่นเป็นไคจูทวินเทลครับผม น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้เลยนะ เอาละครับผม ไคจูตัวนี้เนี่ย ในทีวีซีรีส์เนี่ย การกลับมาของอุลตร้าแมนนะครับผม หรือคุณอุลตร้าแมนแจ็คของเราเนี่ย ก็มีสีสันอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าในตอนทีวีซีรีส์เนี่ยเขาออกมาพร้อมกันสองตัวนะฮะผม ออกมากับพี่แซ่กูดอนนะครับผม ซึ่งตัวนี้เรียกทวินเทลหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เอาล่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ Black Lotus มาณที่นี้นะครับผมสำหรับการ request สัตว์ประหลาดไคจูตัวนี้มาให้พี่บีได้เล่นนะ น่าจะเป็นตัวละครที่เล่นยากอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ไม่น่าจะมีท่าไม้ตายอะไรใหม่ๆนะครับผมในจุดจุดนี้บอกตรงนี้ก่อนเลย ท่าไม้ตายที่ให้มาก็มีรู้สึกมีท่าเดียวเลยนะครับผม แล้วก็มี อาร์ หนึ่ง ไม่รู้ทำอะไรได้นะ ไคจูหรือสัตว์ประหลาดปกติส่วนใหญ่เนี่ย คือไม่แหกปากไวๆก็ทุบอกอะประมาณนั้นแหละ หวังว่าจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เล่นเนาะ ไปเริ่มเล่นกันเลย มาแล้วฮะผม โอ้โห พี่โซฟี่เออว่าจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย ขอกด อาร์ หนึ่งกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย skill ดีอุ้ย อาร์ หนึ่ง skill ดีอุ้ย skill เพลงผู้เล่นทั้งวัน <laughs> มันเคาน์เตอร์กลับอ่ะเออดีดีดีอู้ <laughs> ฟาดฟาดดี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 เออไม่เกี่ยวละจ้าจับได้ปะเนี่ย มันจับไม่ได้เหรอตัวเนี้ยเออว้าวปึ๊บนี่เนี่ยดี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 โอ้ย skill โอดีนะด้วยความเคารพเป็นการส่วนตัว โอ้โหรถไวโคตรโคตรฮึอารมณ์เหมือนไอ้หนอนชาเขียวผสมกับตะขาบเหมือนกันนะ ดูจากทรงนะอ๋อหนึ่งใส่นี่เดียวคนใส่ชุดน่าจะลำบากน่าดูนะตัวเนี้ย <laughs> วิ่ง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 กดกดอะไรไม่ได้ กด X ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวขอลองค่าก่อนอุ้ยกด X ไม่ได้เออโอ้ตัวละครโคตรโดนย่ำยีเลยอือตีเนี่ยไม่เป็นไรเพลงเฮียแกเพราะเออฟังได้ทั้งวันตี <laughs> ไม่เอาละตีเด้งัดไปก่อนหนึ่งทีสำเร็จทำอะไรได้บ้างขอลองก่อนนะตีเด้ตีเฮ้ยเฮ้ยทันทีโอเคโอเคเออแล้วก็กด อาร์ หนึ่ง ซ้ำอืมตีฟาดฟาดอีกหนึ่งทีฟาดไปอีกหนึ่งทีนี่ <laughs> ชีวิตนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละเออโอ้ยดีดีลงหนวดของพี่มาเลยจ้าเออดีดีมองไปมองมาเหมือนลิ้นสี่เหมือนลิ้นสองแฉกเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> เอาละ <laughs> มา จับขานี่อือนี่แน่อืออี คุยอีกทีพลังโคตรน้อยเลยอืออือ ไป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 นี่อ่ะดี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 นี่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 ดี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  โอ้ไม่พอพลังไม่พออ่ะเออไม่เป็นไรตีต่อได้พอดีเออ มาถึงก็โดนย่ำยีอีกแล้วนะโซฟี่เนี่ย ถามจริงเหอะเออคุณเป็นไอ้นี่จริงๆเหรอเนี่ย สมาคมพิทักษ์อวกาศจริงๆปะเนี่ยคุณโซฟี่ มีความคิดเหมือนกันนะว่า ไอ้ตัวเนี้ย ทวินเทลเนี่ยสรุปว่าหัวมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบน <laughs> นี่แน่นี่นี่ special O ไปก่อนเต้ <laughs> แล้วก็วิ่งเข้าไปหาเออนี่เอ้ยลืมไปกด X ไม่ได้เออเออนี่ฟาดอุ้ยโอ้โห ออกไป เออนี่แน่นี่แน่นี่แน่เออเออนี่ฟาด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 แล้วก็อันหนึ่งใส่นี่แน่อีกทีจะเป็นไร นี่ อ่ะอย่างน้อยเกมก็ยังมีความไว้อะไรให้กับผู้เล่นหน่อยเว้ยเออมีความปราณีผู้เล่นพอสมควรฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยกันเท่าไหร่ <laughs> นี่แน่ซุกซนซุกซนนี่ใช่หนวดซุกซน <laughs> เอาละเด้อ สามเหลี่ยม <laughs> มานี่แน่ <laughs> เออ อีวิลทิก้าแล้วไงหือนี่แน่ให้ความรู้สึกเหมือนตอนโลกีโดนเอ้ยหันทุบเลยเออในอเวนเจอร์เออเออนี่เนี่ยฟาดกลับไปนี่เนี่ยฟาดกลับไปเอานี่เออทุบทีนี่เนี่ยข้างก็ได้นี่นี่ อ่ะ ตอนตอนเล่นในตัวโหมด story นี่เนี่ยมันใช้ท่านี้ตลอดเลยนะไอหมอเนี่ยนี่เนี่ยทำไมเนี่ยเหรอเพราะมันไม่มีท่าที่ดีกว่านี้แล้วไงล่ะ <laughs> มาโอแล้วกันจังหวะนี้มา <laughs> แกจะเป็นใครก็ได้ไม่สำคัญหรอก <laughs> นี่ <laughs> ย่ำดีได้เป็นพอเควียงใส่แต่ตัวนี้จับไม่ได้นะครับผมเออเซ็งนะน่าจะจับได้หน่อยนะ <laughs> กีดกัน skill play ผู้เล่นเหลือเกินนี่นี่หวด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 โอ้โหการอีกนี่เนี่ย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  <laughs> อะไรของคุณเออเออมาละเออนี่นี่ <laughs> อายุยิ่งหน่อยอุ้ยเกือบ นี่ ไม่มี skill ให้ล้มเลยเหรอ วิ่งใส่ได้ไหมวิ่ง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 เอ้ยนี่เป็นไงเท่ป่ะเนี่ยนี่กิ้งหน่อยเออเฮ้ยได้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  skill ผู้เล่นละ <laughs> กระโดดก็ไม่ได้นะตัวกระโดดก็ไม่ได้ตัวนี้ โอ้โห หอยเนี้ยอือ นี่นี่ <laughs> อ่ะ <laughs> อยู่ในมุมมันแหละ เอาละ <laughs> โอแล้วกัน <laughs> ฮัว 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 ว้า นี่แน่ เฮ้ยเล่นมาสาม turn แล้วเจอแต่อุลตร้าแมนอย่างเดียวนะ ถึงคนหนึ่งจะเป็นด้านมืดก็เถอะ เอ้ยอสึกะชิน มา โวโวไดนานี่ไดนาไดนา ไดนา พวกนายเข้าใจผิดนะเออบอกเลยว่าพวกนายเข้าใจผิดนะคิดว่าเราอ่ะคิดว่าหางเราเป็นนี่เป็นตาใช่ไหมล่ะเออ นี่บอกแล้วว่าดูหน้าไม่รู้ใจนี่แน่ หวดท่าแล้วกันตียืนหล่อดีนัก กิ้งหน่อยตีโอ้โหท่ากิ้งก็น่าสงสารเลย เอออันหนึ่งนี่ว่าฟาดไปเลยหุ้ยอันหนึ่งโคตรแรงดูฮะไอ้หลอดอันนี้เพิ่มเพียบเลยดูดิอือนี่เด้มาแล้วก็โอไป มันเป็นคอนเซ็ปต์ อันนี้กดหลาย step มากเลยนะบอกตรงๆนะตัวนี้เป็นตัวละครที่พี่หมีรู้สึกว่ากด คือกดท่าหลายท่า แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะ เออนี่นี่นี่ก็กดอีกท่าหนึ่งเออนี่ก็กดอีกท่าหนึ่งนี่ก็กดอีกท่าหนึ่งโอ้โห อีเดเออแต่เอาเถอะเกรงใจเกรงใจคนใส่ชุดเถอะ เออมา อ่ะนี่แน่สำรวจเออ เอาละเด้อชิน เดี๋ยวก็ชินไปเองแหละ กระดืบมาละ นี่แน่ นี่ไงเออ เป็นไงล่ะถิ่นคุณแล้วไงใครแคร์นี่ผมก็เป็นแค่ไคจูที่ผ่านทางมา นี่แหละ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 มาฟาดเลยนี่แน่โอ้ โอ้ยโอ้ยต่อยอ่ะเออนี่แน่ นี่แน่ ใช้หมึกกระดึบหมึกกระดึบนี่ตี ทำไมใช้ท่านี้เหรอเพราะเราจะใช้คอมโบสองไงล่ะ อือ มาสามเหลี่ยม เงียบ เออ นี่ โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้าย และแล้วเราก็มาเจอกับคุณโกฮิเดกินะฮะซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยทวินเทลนี่เขาโอ้โห เอ็ม วี พี จริงฮะเจอแต่เราพี่น้องอุลตร้าเอ้ยถึงตัวนี้จะไม่ใช่ก็เถอะนะเออแต่ก็ยอมรับว่าเขาเป็นอุลตร้าแมนด้านมืดนะเออเขาเป็นหนึ่งในอุลตร้าเออเหมือนอย่างเบเรียลนะครับผมเบเรียลก็เป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนนะถึงเราจะพูดไม่ได้เลยนะว่าเขาเป็นตัวดีนะเออแต่เขาก็คืออุลตร้าแมนอ่ะเออเขาคือยอดมนุษย์ นี่นะใช่ไหมล่ะคุณโก เอาไงคุณโกจะเข้ามาเหรออันนี้ดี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 เดี๋ยวจะเข้ามานึกแล้วว่าจะเข้ามา วิ่งเข้าไปเสร็จแล้วไงต่อฮึบหวดเอาไปเป๊บเอ้ยกดผิด นี่แน่หวดอีกทีหวดอีกทีโอ้โหลงล่างลงล่างแต่ข้างบนมันล้มวะ นี่แน่ อืออยากรู้จริงเลยว่าคน actor suit นี่เขาใส่ชุดยังไงเนี่ยอุ้ยโอ้โห นี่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 อ่ะเด้อไป skill มันได้แค่เนี้ยอือตี ปวดแน่อุ้ยย่ำยีโอ้เข้ากลางลำตัวโอ้โห เดี๋ยวมันเกิดเป็นผีเสื้อไม่ได้จะทำยังไงคุณโกฮะหืมเออนี่แน่เฮ้แล้วก็กดต่อนี่ไง คอนเซปต์นี้มันมา มาพื้นที่ค่อนข้างกว้างมีพื้นที่ให้ชับจับจ่ายใช้สอยอย่างอัธยาศัย <laughs> มานี่ได้เวลาเล่นเกมแล้วนี่แน่ <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วก็ไป <laughs> นี่แน่โอ้โหบินมาโอ้ก็หลบหลบหลบนี่เป็นไงเราหลบข้างได้ด้วยนะ <laughs> ไม่น่าทำ <laughs> เฮ้ยอะไรของคุณเออเออมันล้มแบบนั้นมันคืออะไรเออ เออนี่ไง เป็นไงล่ะ <laughs> เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเหมือนกันเลยเนี่ยเออท่อนล่างไม่ขยับเลยเออนี่นี่นี่หัวที่อุดปวดอีกทีจุกยิกยุกยิกนี่นี่นี่ท่ายุกยิก ยุกยิกยุกยิกนี่เออ มา เงียบ ฮึ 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 เฝ้า แน่ เฮ้ ปับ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 ไม่โดนซะงั้นเออเอ้ยจังหวะนี้หวดข้างเออหวดข้างหวดข้างหวดบนยุกยิกเออนี่ นี่แน่ วิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่ไปยุกยิกเออเออ เล่นจนพระอาทิตย์ตกเลยอ่ะเออมาจบเรื่องกันเถอะ นี่ไง นี่ไง ไป เอ้าคุณโกไม่ใช่รัดบอสเหรออุ้ยอ๋อศัตรูคู่อาฆาตกันแล้วสินะเออมา <laughs> กูโดนนี่แน่นายจะ skill play เราเหรอฮะเฮ้ยนายจะ skill play ใส่เราเหรอฮะนี่นาย skill play ใส่เราเหรอฮะหวดมาเลยนี่นี่เออ ยุกยิกยุกยิกยุกยิกเออ <laughs> มา <laughs> นี่แน่เดินมาหานี่จับส่วนอื่นก็ได้นะหางก็ได้นะคอก็ดีนะเอาจริงๆทำไมต้องจับขาเนี่ยฮึ เฮ้นี่มาฟาดไปหนึ่งทีนี่ยุกยิกต่อแล้วก็หวดแบบข้างหวดแบบข้าง เฮ้ยถ้าหวดข้างทำให้ล้มเหรอเออนี่แน่โอ้โห แอล เออเราเจ็บนะอุ้ยหางยาว <laughs> ล้มเลยเว้ย นี่นี่ หางยาวหางยาวเหรอเฮ้หางยาวเหรอเฮ้นี่ฟาดหน้าไปหนึ่งทีนี่หางเราก็ยาวหางเราที่ตั้งเลยเป็นไงล่ะ <laughs> อะไรวะหางตั้ง <laughs> นี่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 ได้ยุกยิกเลยนี่เนี่ย หวดไปหนึ่งที skill สองรอบ <laughs> เอ มา เอาแล้วเนอะ เออ นี่ นี่แหละ ศึกสัตว์ประหลาด อ้าวหันหลังให้แบบนี้ก็โดนนี่อันแน่แน่แน่อันแน่โอ้ยหวดหวดโอ้โหหวดไม่ทัน นี่ไงหวดไม่ทันได้ไงนี่แน่แน่เฮ้ยนี่นี่มันน่าหวดได้สามรอบนะแหมนี่หวดได้แค่สองรอบเฮ้ยไม่เป็นไรแค่นี้ก็แค่นี้ก็เก่งแล้ว หน้าตามันไม่น่าจะดูเก่งเลยนะ ไม่ใช่ไปถึงหางนะเราต้องดูเราต้องดูตามันจริงๆนะตัวไคจูหรือสัตว์ประหลาดตัวนี้ หัวอยู่ข้างล่างนะ เงียบ ฮึ ปิ้ว และแล้วนะครับผมเมื่อเราได้จบไปแล้ว turn หนึ่งแล้วก็ใช่ฮะ ไม่มีท่าไม้ตายใหม่ไม่มีอะไรเลยนะเป็นตัวละครที่ ต้องบอกว่าเหมือนมาสร้างสีสันให้กับผู้เล่นมากกว่านะก็คือถ้าเราเล่นในโหมด arcade หรือเล่นในโหมดของ Battle เนี่ยถ้าเราไม่เอาตัวนี้มามาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในสีสันของการเล่นสนุกสนุกได้เลยนะแต่การเอามาเล่นเองเนี่ยลำบากนะ อันนี้พูดตรงๆนะลำบากนะแล้วก็ไม่มีท่าไม้ตายไม่มีอะไรใหม่เลยนะมามาเล่นอีกรอบนึงแล้วกันนะเอาละฮะผมสาวน้อยทวินเทลในรอบที่สอง อุ้ย ไปล่างเอตี้ ไม่นะเอตี้อย่าเพิ่งเอตี้โอ้ยตีเด้เออก็สงสัยไอ้นี่เหมือนกันนะชื่อของเอตี้เหมือนกันนะแปดสิบอะคืออุลตร้าแมนมันยังไม่ได้มีถึงแปดสิบตัวในตอนนั้นเฮ้ยนี่เป็นเอตี้ได้ไงโอ้ย นี่เนี่ยเออพูดแค่นี้พูดแค่นี้ไม่ชอบเหรอไม่ชอบใช่ไหมไม่อยากให้พูดเรื่องชื่อเหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่แหละแล้วไงใครแคร์เออเออเอาไงต่อเฮ้ยหลบดิฮะจังหวะนี้นี่เด้ จับก็ไม่ได้ นี่เด้เฮ้ยได้วดวดโอ้โหไม่โดน โดนละอ้วอ้วอืออืออือนี่ไงเฮ้ยเออเคาน์เตอร์ได้เฮ้ยเออนี่ ถึงไม่มีมือแต่ก็มีเท้านะเฮ้ย มีป่ะวะดูก่อนไม่มีอ่ะถือว่ามีหัวสองหัวแล้วกันเอ้า นี่เอออ่ะอุ้ยมา ฟาดไปเลย ไม่รู้เหรอตัวไหนคือหัวจริงหัวแท้ แต่น่าจะเป็นหัวดาราเป็นหัวแน่ๆเออแต่ถ้าเกิด actor suit ในการใส่น่าจะเป็นอ่าด้านบนเนาะที่มองเห็นเนาะไอ้สีเขียวๆอะ กระโดดก็ไม่ได้ชีวิตบัดซบมากเลยเออกิ้งหลบปิ๊บดีไปแกนี่นี่ไม่ล้มฮะเฮ้ยเออมี skill หยุดชะงักอะกันการล้มเหรอฮะเฮ้ยอย่ายิงเรา ตีเครื่องบินสวยอะเออเครื่องบินสวยนะเราอะโอ้ย ตีเนี่ย ย่อดี skill ย่อ มา ถ้าไม่ตายนะครับผม status ค่อนข้างที่จะเบานะอาจจะไปอยู่ในระดับ B หรืออยู่ในระดับ C เลยก็ได้นะถ้าไม่ตายเนี่ยต้องใช้ถึงสามรอบอะกว่าจะเผด็จศึกได้อะอือหืออือนี่แน่ อุ้ยตายแล้วงานเข้าแล้วโดนไหมเนี่ยอืออย่าเนาะอย่าเนาะอย่าเนาะเออมีความเมตตากับเราเถอะนะเออเราเป็นสาวน้อยทวินเทลนะเออใช่ไหมล่ะอย่านะไว้ลบโอ้ จะหลบไปทางไหนวะ ขอสามเหลี่ยมแล้วกันนะเฮ้ยไม่เอาโอยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจ็บตัวหนัก เอาสี่เหลี่ยมเท่านั้นอู้ยเอติคิกโอ้โหกลิ้งสามตลบเลยนี่เราก็กลิ้งได้เหมือนกันนะ นี่ไงเออยุกยิกยุกยิกยุกยิกเออฟาดไปเลย มา จบเลย นี่แน่ หนวกหูคัลเลอร์ทัมเมอร์เสียงดังเยียบซะนี่ รอบนี้เจอทารันนะฮะเออ <laughs> จะเอาเราไปรวมร่างด้วยใช่ไหมล่ะเรารู้นะเออนี่นะเราเป็นเอกเทศนะนี่เราไม่ชอบรู้ไหมเออเราเป็นสัตว์ชอบอยู่โดดเดี่ยวไม่ชอบเข้าสังคมเออนี่เด็กอ้าวหวดอ้าวต่างฝ่ายไม่โดนอุ้ย ตี มือมือยาวเหรอเออ เดินดุยๆเข้าไปเลยเออวิ่งวิ่งวิ่งนี่เป็นไงท่าโคตรเท่เออ โดนแล้วล่ะโอ้โห เต้มาคนละทีสีเสมอกันเออมา <laughs> ตีไปตีกลับไม่โกงกันนี่ <laughs> ว่าแต่ว่าเราออกมาสู้อวกาศดีกว่าเนี่ยเออ <laughs> อย่าไปแคร์ นี่ <laughs> นี่แหละ <laughs> ในหนังทำอะไรก็ไม่ผิดอือ <laughs> วิ่งใส่โอ้ยวิ่งใส่นี่เอาโอเคไม่วิ่งละ <laughs> อู้หวดเลยนี่เอ้าหวดข้าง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 กิ้งนี่เป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเท่เป็นไงล่ะโดนสองสองจังหวะด้วยนะเออหัวที่หนึ่งหัวที่สองไม่โดนสักหัว <laughs> ยุกยิกยุกยิกนี่เนี่ยวิชายุกยิกนี่ <laughs> สำรวจก่อนว่าฝั่งตรงข้ามอยู่นี่อ้าวเฮ้ยไม่โดนเฉยอะไรครับเนี่ยแล้วใช้ได้แค่ท่านี้ด้วยนะนี่ <laughs> จังหวะสุดท้ายไม่โดนนี่ก็ เฟลฮะ <laughs> โชคดีที่ตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยหลุดเฟรมอือ นี่คุกฝุ่น <laughs> ชุบแป้ง <laughs> ชุบแป้งเตียงโทษ <laughs> ว้ายาเออไม่รู้ว่าจะใช้ไฟหรือใช้น้ำแข็งแต่เราไม่อยากเราหนาวนี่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  มันเขี้ยวอ่ะขออีกทีแล้วกันอืม ฮึบอือจบพอดี โอ้ แวบ นี่ <laughs> ถ้าลองเอาตัวละครทวินเทลกลับหัวกลับหางนิดนึงนะมันก็คือหนอนที่คลานอยู่กับพื้นเลยนะใครจะได้เห็นไอ้พวกมันเรียกว่าแมลงอะไรวะแมลงที่มันชอบกัดเสื้อผ้าเหมือนเป๊ะเลยนะเออเพียงแค่ว่ามันกลับหัวกลับหางแล้วมันก็ตั้งตรงเป็นตัวเอลแค่นั้นเองนะเออโอ้ยโอ้ยอุ้ยเตะมาได้อุ้ยตาบอดนะเนี่ยเจ็บตาเลยอะเออนี่นี่อย่าทำอย่างนี้สิหือโอ้โห เออเนี่ยตาเราอยู่ข้างล่างเออ นี่เออโอ้ยอย่าอย่าต่อยตาอย่าต่อยตาเออนี่ ปกติก็โดน พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะอยู่แล้วนะที่พื้นเนี่ย พอใจแล้วใช่ปะนี่พอใจแล้วใช่ไหมเออนี่พอใจแล้วใช่ไหมโอ้โห โหดคนแรง กดได้พอดี นิดเดียวเองนะเนี่ยมา นี่ status ร่างนี้ถึงแม้จะเร็วแต่แกก็เลื่อนรถเยอะนะบอกไว้ก่อนนะ ค่าพลังมันเบาเออไม่โดนอ่ะอ๋อโดนเว้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเยอย่าเยอย่ายิ้ม โอเคเอาไงเอากลับร่างเดิมอ่ะนี่ไงกลับร่างเดิมนี่นี่ แม่แม่แม่เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ชาร์จไม่ชาร์จโอ้โหกิ้ง how to กิ้งยังไงกิ้งยังไงให้โดนยิงนี่ไง อ่ะเอออย่างนี้ก็ต่อกดข้างเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบ เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหจับโอ้โหโอ้โห อ่ะเอออ่ะนี่ไทยนี่เหรอเฮ้ยอู้ไทยนี่มันแรงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ยเออลดเลือดตี งานเข้าแล้วถอยหลังยังไงวะเนี่ยเออกิ้งถอยเราไม่ได้อุ้ยเกือบเออไม่ยอมหรอกเราจะไม่ยอมกิ้งออกข้างกิ้งออกข้างโอ้ย เอ้า เอ้าล่างนี้อีกแล้วเหรอนี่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 เออโอ้โห เอาแล้วเด้อวิ่งเข้าไป ปาบตี ปลอดภัยแล้ว แน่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 เออโอ้ย บางทีก็ควบคุมตัวละครยากนะงงงงว่าทางไหนคือทางหัวทางไหนคือทางหน้าข้างหลัง ยังไงต่อแน่ เออนี่ฟาดเลยนี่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 เนี่ยฟาดอีกทีฟาดอีกทีฟาดแบบ step ฟาดเป็น concept โอ้ย ฟาดต่อไปเออนี่เออจะหูจะกันไปอีกนานขนาดไหนเฮ้ยมันต้องมีจังหวะเออมันต้องได้สักจังหวะแหละโอ้โห นี่เลย โอ้โหมันเย่มันเอามือเย่เออเอออ่าสวยแล้วจังหวะนี้ อยู่ในร่างนี้ด้วยพลังงานลดหนักดิเฮ้ยใช่ไหมล่ะ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย นี่ขนาดเกมยังแกงตัวเฮียแกเลยนะคือ ต้องบอกว่าหัวอยู่ข้างล่างนะยังไม่โฟกัสหัวในตอนชนะโฟกัสหางที่อยู่ด้านบนฮะ แจ่มไหมล่ะนี่ไง <laughs> ไอ้เงี้ยมาสู่ในฉากพระอาทิตย์อัสดงอีกแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย ใจเย็นพี่เฮ้ยเฮ้ย ช้าๆแต่มันคงใช่ไหมเออเรากดเขาไม่ล้มอ่ะ เออเขาทำเราทีนี่หงายเงิบเลยนี่นี่นี่ ซัดเข้าไปซัดเข้าไปเด้โอ้ยืนรอสามวินาทีกิ้งหาหนึ่งทีเด้ ไม่รู้จะกิ้งไปทำไมเหมือนกันนะอุ้ยเจ็บปวดและรวดร้าวเออเจ็บถึงขั้นแสนสาหัส ส่งไปคุณโก นี่เด้ อ่ะขอก่อนเลยนะ โหย แวบ หนึ่งสอง exercise exercise บริหารร่างกายเออจิตใจแจ่มใส ว้าว กลับล่างไม่ทันเลยนี่เด้ นี่เด้หวดไปหนึ่งทีอุ้ยลงล่างลงล่างตีล่างแต่ท่อนบนเสือกล้มอะไรวะเนี่ยอื้อนี่นี่ตัวละครตัวนี้มันช่างมี ความผิดแผกมันมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ในแบบ <laughs> กูจะพูดไม่จบ อ่าเอ็กแล้วกันอือเอ็กไปก่อนอุ้ย อะไรลำแสงยุกยิก <laughs> กิ่งคนไกลเลย นี่กิ่งเขาทำกันแบบนี้เออถอยดิลูกถอยถอยถอยโอ้ กิ่งทีนึงนี่แล้วก็นี่เดี๋ยว skill แย่นี่นี่เออ <laughs> แม่ นี่ถ้าพูดถึงตัวละครอย่างทวินเทลนี่เหมือนพวกไอ้ดูสารคดีพวกสัตว์โลกเหมือนกันนะที่จะแบบว่าจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่แบบเราต้องใช้หนวดในการสัมผัสและตามหาสิ่งของเหยื่อของเขาอ่ะเออนี่เหมือนเลยเนี่ยโอ้โหเสียบ เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ทำไมเฮียแกโคตรแรงเลยวะแต่ละรอบแต่ละรอบที่เราไปคุยกับเรากับพวกหลายรอบไปเนี่ยเออ เออเออหัวรอบที่หนึ่งเอาได้ ตีไฟหนึ่งทีฟาดสองทีเข้ามาแบบนี้ก็โดนนะนี่ อ่ะมืดแล้วนะเออพระอาทิตย์รับฟ้าแล้วเนอะนี่เออเออพระอาทิตย์ละโอ้โหไม่พอเว้ยเซ็งนะดูงี้ใช้ท่าไม่ตายดีกว่า มันมืดแล้วจะกลับบ้านแล้วเออนี่เด้เออ อ่ะยอมไหมนี่อ่ะ สบายแล้วล่ะ <laughs> เอาละ <laughs> มา เดี๋ยวเราออกกำลังกายแล้ว up and down up and down ฮึ แล้วแล้วก็กลับมาเจอคู่อาฆาตอีกครั้งเฮ้ยสองรอบนะที่เจออุลตร้าแมนแจ็คก่อนนะแล้วมาเจอกูดอนนะ เออยุกยิกใส่ก่อนเลยแล้วกันนี่เนี่ย เออฟาดไปเลย <laughs> จังหวะนี้แหละสวยฮึบนี่ฟาดไปสองทีกดถอยหลังก็โดนถอยหลังก็ไม่ได้เออนี่แน่ได้แต่ยืนสู้เออ <laughs> ได้หวดไปเต้ ไม่ล้มไม่ล้มทำไมคุณถึงไม่ล้มครับเอออาการคุณเป็นยังไงคุณบอกหมอมาสิทำไมคุณถึงไม่ล้มเออ หวดหวดนี่แล้วก็ฟาดหน้าไปหนึ่งทีฟาดหน้าไปสองทียุกยิกอีกหนึ่งจังหวะ แน่ไม่เป็นไรนี่ skill play ผู้เล่นไป สามเหลี่ยมแล้วกันรอบนี้ เอาแล้วนะ exercise มาอือ เควียง มันไส้หวดหน้าไปหนึ่งที นี่แน่ กดทุก step ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเอานะมันไส้ โอ้กันได้อีกมันไส้นี่เด้ มันต้องโดนดินี่นี่มันต้องโดนนะว่า ไม่โดนได้ไงฮะ วิ่งเข้ามาอีกเหรอเออนี่แน่ ได้ มันเออมันมันจี้จับเออ มันไส้ หัว สามเหลี่ยมเหมือนเดิม ฮึ นี่แน่ อือหืออือหืออือหือ อือ กิ้งที่หนึ่งเออกิ้งที่สอง โอ้ยเออเออเล่นช่วงล่างเออเออฉันฉันอะไรเล่นช่วงกลางตัวเออเราเป็นสัตว์ประหลาดไม่มีกระดูกสันหลังเออเออนี่เนี่ย มีหรือเปล่าวะไม่น่าจะมีนะ นี่เนี่ย ถ้าดูจากโซสปีชีส์น่าจะเป็นสัตว์ปลำป้องนะ อือ อ่ะเดบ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 นี่อ่ะเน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 บเอาสวนแล้วจังหวะนี้กันไม่ได้หรอกนายอ่ะนี่ไง จะกันอะไรอ่ะกระพริบแล้วเอาล่ะ มา ฮึ ฮ่า ฮึ ฮ่า ฮึ เอาละครับผมมาจบไปแล้วนะฮะสำหรับการเล่นไคจูทวินเทลนะฮะผมเป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวอยู่ในทีวีซีรีส์การกลับมาของอุลตร้าแมนหรืออุลตร้าแมนแจ็คของเรานั่นเองนะฮะผมทางนี้นะฮะหากมีข้อมูลประการใดและมีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมขออภัยเราของเพื่อนในน้องหมีเป็นอย่างสูงนะฮะสำหรับวันนี้พี่หมีขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในอุลตร้าแมน Fighting Evolution สามกันในคราวหน้าและ character ตัวไหนจะมารายงานตัวกับเราไว้โปรดติดตามรับชมในคราวหน้านะครับผม